ทุกคนวันนี้เลขาจะแกล้งอะไรประธานดีวะคิดมาตั้งนานแล้วคิดไม่ออกสักที
นั่ง จะ
แกล้งอะไรดีนะ
อ๋อ
คิดออกแล้ว
ประธานชอบใช้เลขาทำกับข้าวดีนะ โดนแน่
ได้ข่าวว่าปลาเหล่านี้รักมากห่วงมากใช่ไหมล่ะ
นี่นะคะ ทุกคนคือฉันเนี่ยประธานรักมากดูดิ ดูดิดูแต่ละตัวดิโอ้โห มีแต่ตัวให้สวยแต่ว่าวันนี้เลขาก็จะเอาไปทอดไปทำกับข้าวให้ประธานกินดีกว่า เพราะว่ามันอยากใช้เลขาเยอะใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้อร่อยๆแน่นอน แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะเลขาจะเอาไปซ่อนไม่ได้ไปทำจริงๆ
และนี่ก็คือปลาที่เลขาจะเอามาทำเมนูวันนี้นะคะทุกคนแต่อยากให้มันเหมือนปลาของประธานต้องเอาไปตัดหัวออกก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนตัดเสร็จเลยละกันเลขาลืมบอกเมนูกับทุกคนเลยเมนูวันนี้เลขาเสนอเมนูไข่เจียวปลาเลยมีใครเคยกินเมนูนี้บ้าง
สำหรับ แสดงตัวหน่อย
ตอนนี้เลขาก็ตีไข่เข้ากันแล้วนะคะทุกคนตอนต่อไปก็นำปลาใส่ลงในไข่เลยค่ะจากนั้นก็โคเลโคเลอีกครั้งให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูตอนทอดเสร็จเลยนี่เลยเสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้บอกเลยโคตรเหมือนปลาประธานอะปลาทุกคนเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟประธานกันเลยเน่มีดมกลิ่นซะด้วยจากนั้นประธานก็มัฟเข้าให้อยู่ๆประธานก็ลุกมานั่งตรงนี้
ขั้น เพื่อ นี่ บอก ฮัน จาก อยู่
เลขาเลขาเอาปลากัดประธานไปทำกินใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วมันหายไปไหน
ไม่รู้
เป็นแรงเกิน เนี่ยตรงนี้มันอยู่ไหนเนี่ยสี่ห้าตัวตรงเนี้ย โอ้ มึงปิดกล้องไปเลยปะ